สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเหมือนเช่นเคยครับผมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า 20 ปี ใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ น่าจะชื่นอกชื่นใจกันนะสำหรับ ทีเด็ดใน LINE แอดของผมนะครับผมก็ส่วนใหญ่นี่ถูกเยอะนะเท่าที่ผมสังเกตนี่ช่วง 2 สัปดาห์หลังนี่เปอร์เซ็นต์ถูกอยู่ที่ประมาณ 85% เลยนะฮะใครยังไม่ได้แอดรีบแอดมาดูนะครับที่ LINE แอดบอม88นะครับวันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ครับผม นัด Monday Night ฮะ มีฟุตบอลให้ได้เลือกชมเลือกเชียร์กันบ้างเล็กน้อยนะครับผม แต่ไม่ใช่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เที่ยงคืนครึ่งกับตี 2:45 นะครับ จะเป็นคิวของฟุตบอลกันโชซีเรียอาอิตาลีนะฮะ เวโรนาเปิดบ้านเจอกับฟิออเรนติน่า และลาซิโอเปิดบ้านเจอกับซามโดเรีย ข้ามไปตี 3ครับศึกลาลิก้าลีกสเปนบียาร์เรอัลเปิดบ้านเจอกับเกเตเฟ่เอาไป 3 คู่เบาๆนะฮะ วันนี้เน้นชมและเชียร์แบบเบาๆ เอาพอกล้อมแกล้มนะ ย้ำนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่บอลหลักนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับ แต่เร็วสุดคือเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เวโรนาเปิดบ้านเจอกับฟิออเรนติน่าทางฝั่งเจ้าบ้านเวโรนาครับ ผลงานตอนนี้ 23 นัดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 14 ยิง 20 เสีย 34 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 14 ลูกนะครับ มี 17 คะแนน อยู่อันดับที่ 18 นะครับผม อยู่ในโซนตกชั้น แต่ก็ถือว่ายังมีลุ้นรอดอยู่นะ เพราะว่าคะแนนห่างจากโซนปลอดภัยเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นนะครับ ขณะที่ทางฝั่งฟิออเรนติน่าครับ 23 นัดชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 10 ยิง 24 เสีย 30 ประตูได้เสียตอนนี้ติดลบ 6 ลูกครับ มี 25 คะแนน รั้งอยู่อันดับ 15 ตารางครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะปลอดภัยจากการตกชั้นนะครับ แต่จะให้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะฮะคะแนนตามตั้ง 10 กว่าแต้มเลยทีเดียว ฤดูกาลนี้มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับทางฝั่งของม่วงมหากาฬนะครับ 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ ฝั่งฟิออเรนติน่าชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ แต่ว่า potential มันดีขึ้นนะ เพราะว่า 3 นัดหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายนะครับ จากการชนะ 2 เสมอ 1 ล่าสุดนี้เล่นในฟุตบอลยุโรปก็เปิดบ้านเอาชนะบราก้าไปได้ 3-2 นะครับ รวมผล 2 นัดนี่ชนะไป 7-2 นะ เข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนทางฝั่งของเวโรนาครับผม 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะ เพิ่งจะมาแพ้นัดล่าสุดนี่แหละนะฮะไปแพ้โรม่ามา0-1 ก่อนหน้านั้น 4 นัดนี่พวกเขาไร้พ่ายจากการชนะ 2 เสมอ 2 นะครับ ช่วงหลังๆนี่ถือว่าเวโรนาเนี่ย ฟอร์มเหนียวแน่นขึ้นนะ มันมีช่วงหนึ่งที่เขาแพ้ติดต่อกันประมาณสัก 8 นัด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ชนะใครมา 10 นัดติดอะไรแบบเนี้ยแต่ช่วงหลังๆนี่เริ่มจะแบบว่ากระตือรือร้นมากขึ้นครับ เริ่มจะแบบทรงบอลดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนการเจอกันเมื่อช่วงต้นฤดูกาลครับ เป็นทางด้านของฟิออเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อน 2-0 นะครับ แล้วก็สถิติ 5 นัดย้อนหลังเนี่ยเป็นฟิออที่ทำได้ดีกว่าครับ ชนะ 2 เสมอ 3 นะฮะในทุกรายการ คือถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ย 6 นัดหลังสุดนะครับในทุกรายการนะฮะฟิออเรนติน่ายังไม่แพ้เวโรนาเลยนะครับขณะที่สภาพความพร้อมทั้ง 2 ทีมครับฝั่งฟิออเรนติน่าทีมเยือนก็ถือว่าพร้อมกว่านะจะมีปัญหาเพียงแค่นิโคล่ามิลินโควิชรายเดียวเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งก็เช็คความฟิตนะอาจจะลงสนามได้หรือไม่นี่ยังไม่แน่ใจสำหรับกองหลังเลือดเซิร์ฟรายนี้ส่วนทางฝั่งเวโรนาครับตัวเจ็บได้แก่มิเกลเวโลโซมิลานดูริชโทมัสเฮนรี่แล้วก็อัตตินฮารุสติชนะครับผมก็เจ็บเยอะนะ4ตัวนี้ตัวหลักล้วนๆนะนอกนั้นลงสนามได้หมดนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีใครบ้าง11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเวโรนาของกุนซือมาโกซัฟฟาโรนีจะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นโลเรนโซมอนติโป3เซนเตอร์ฮาล์ฟได้แก่จันจาโกโมมันยานีอิซักเฮียนแล้วก็พาเวลดาวิโดวิชส่วนกองกลาง4ตัวครับฝั่งขวาเป็นฟาบิโอเดปาลีฝั่งซ้ายเป็นจอชโดอิกครับตรงกลางเป็นเอเดรียนตราเมเซ่จับคู่กับออนเดรสดูดากองกลางตัวรุก2ตัวครับเป็นคิริลเอนกอนเก้กับดาโกลาโซวิชและหน้าเป้าจะใช้เป็นอาดอลโฟกาอิชนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนฟิออเรนติน่าครับกุนซือวิเชนโซอิตาเลียโนจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นซาวาโตเรซิริกูเซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะเป็นนิโคล่ามิเลนโควิชครับจับคู่กับอีกอร์คูลิโอแบ็คขวาเป็นโดโดแบ็คซ้ายเป็นคริสเตียโนเบียร์คีแผงกลาง3ตัวเป็นเจียโคโมโบนาเวนตูราซอฟจันอัมราบัตแล้วก็แอนโทนินบารักนะครับส่วนสามประสานเกมรุกจะเป็นนิโคลัสกอนซาเลสลูกาโยวิชแล้วก็คริสเตียนกูอัมเม่โดยรวมเนี่ยสภาพทีมฟิออเรนติน่าต้องบอกว่าดูดีกว่านะครับผู้เล่นสมบูรณ์กว่าฝั่งเวโรนาเพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะพักน้อยกว่าเวโรนาเยอะซะหน่อยนะเพราะว่ามีเกมกลางสัปดาห์นะครับฝั่งเวโรนาเตะนัดล่าสุดคือนัดที่เจอกับโรม่าเมื่อวันที่ 20 นะส่วนฟิออนี่เพิ่งเตะมาเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมานี้เองก็พักมากกว่า 4 วันนี่ถือว่าเยอะนะครับสำหรับฟุตบอลอาชีพนะพักเยอะเลยทีเดียวแต่ฟิออเรนติน่าเป็นทีมหนึ่งครับที่ผมเดาใจลำบากซะเหลือเกินครับคือเท่าที่ดูสถิติย้อนหลังเนี่ยบางช่วงที่พวกเขาชนะแล้วก็ไร้พ่ายต่อเนื่องมาเนี่ยมันก็เยอะนะแต่บางช่วงที่พวกเขาเนี่ยแพ้ติดต่อกันไร้ชัยชนะติดต่อกันมันก็มีเหมือนกันครับแล้ววันนี้เนี่ยต้องบุกมาเยือนเวโรนาที่ต้องบอกว่าต้องการแต้มเป็นอย่างมากแถมช่วงหลังๆเนี่ยทรงบอลดีขึ้นเป็นระยะนะถ้าไม่นับนัดที่แพ้โรม่าล่าสุดเนี่ยพวกเขาไร้พ่ายมา4นัดอย่างที่กล่าวไปนะครับและถึงแม้ว่านัดล่าสุดพวกเขาจะแพ้โรม่าก็ตามในการบุกไปเยือนที่กรุงโรมนะฮะแต่สถิตินะครับ stat เนี่ยโดยรวมครองบอลมากกว่านะครองบอล 54-46% โอกาสจบสกอร์นี่7ครั้งนะฮะแต่ว่าตรงกรอบแค่1แล้วไม่เป็นประตูเท่านั้นเองคืออาจจะยังไม่คมนะฮะว่างั้นเถอะแต่ถึงยังไงก็ตามแต่นะครับการที่เวโรนาเล่นในบ้านนะฮะแล้วสถิติในบ้านพวกเขาดีมาก4เกมหลังสุดในบ้านของพวกเขาชนะ3เสมอ1นะครับวันนี้ถือว่าไม่ใช่ของง่ายสำหรับฟิออเรนติน่าเลยที่เกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับ5เกมเยือนหลังสุดของฟิออนี่ชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับแล้วเวโรนาต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นเป็นอย่างมากเชื่อว่าเล่นแบบถวายหัวแน่นอนฮะอัตราต่อรองฟิออบุกมาต่อปป ผมเชียร์เจ้าบ้านเวโรนาครับผมว่าไม่แพ้นะโอกาสเสมอสูงครับดีไม่ดีจะชนะเอาคือบอลที่มันเล่นแบบมีแรงจูงใจมากกว่าเนี่ยส่วนใหญ่มักจะได้ผลงานที่ดีกลับไปถ้าไม่โชคร้ายจนเกินไปนะครับคู่นี้เชียร์เจ้าบ้านเวโรนาในราคารองปปครับ และอีกหนึ่งคู่ครับในศึกกันโชซีเรียอานะฮะเวลา 2:45 นาทีเจ้าบ้านลาซิโอครับจะต้อนรับการมาเยือนของซามโดเรียนะฮะคู่นี้นี่ต้องบอกว่าแหมฟอร์มมันค่อนข้างจะสวนทางกันอยู่เหมือนกันนะทางฝั่งเจ้าบ้านลาซิโอครับตอนนี้อยู่อันดับที่5ตารางนะในพื้นที่ฟุตบอลยูโรปาลีก23นัดชนะ12เสมอ6แพ้5ยิง39เสีย19ลูกครับประตูได้เสียบวก20มี42คะแนนนะฮะตามหลังมิลานทีมอันดับ4เป็น2คะแนนเท่านั้นนะบอกเลยว่าพร้อมที่จะแซงได้อยู่เสมอนะครับขณะที่ทางฝั่งซามโดเรียฤดูกาลนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับพวกเขาเล่นไปแล้ว23นัดชนะ2เสมอ5แพ้16ยิง11เสีย38ประตูได้เสียติดลบ27ครับมี11คะแนนรั้งอยู่อันดับที่19ของตารางนะฮะคะแนนห่างจากโซนปลอดภัย8คะแนนนะเยอะนะครับผมเนี่ยเราใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วด้วยจะไหวหรือเปล่านะสำหรับซามโดเรียของผมนะอดีตนี่เคยเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ทีมหนึ่งเลยไปเล่นบอลยุโรปด้วยแต่ผลงานไม่ผ่านนะครับผม5เกมหลังสุดในทุกรายการนะฮะพวกเขาแพ้3เสมอ2ครับเท่านั้นยังไม่พอครับถ้ามองย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีกฮะ8นัดหลังสุดในทุกรายการครับพวกเขาแพ้6เสมอ2ครับยังไม่ชนะใครเลยนะชนะนัดล่าสุดนี่วันที่4มกรานะครับผมที่บุกไปเอาชนะซาโซโลได้2-1นะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับโอ้โหแพ้กระจุยกระจายแล้วยิงประตูแทบไม่ได้นะฮะเชื่อไหมว่า8นัดหลังสุดพวกเขายิงประตูได้เพียงแค่2นัดเท่านั้นเองครับที่เหลืออีก6นัดคือ no goal นะส่วนทางฝั่งลาซิโอครับ5เกมหลังสุดครับแพ้นัดเดียวครับชนะ2เสมอ2ช่วงหลังๆอาจจะมีสะดุดเสมอกับแพ้เยอะขึ้นมาถี่ขึ้นมาสักหน่อยนะแต่ช่วงไหนที่เขาชนะพวกเขาก็ชนะต่อเนื่องกันมาเหมือนกันนะครับ3นัดหลังสุดลาซิโอเนี่ยชนะ2เสมอ1นะครับผมก็ล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอ CFR Cluj ในฟุตบอลยุโรปมานะฮะ0-0นะแต่ผลรวมเนี่ยพวกเขาชนะแล้วเข้ารอบไปนะฮะ1-0ในฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก3นัดหลังสุดนี่ไม่เสียประตูเลยนะเกมรับถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้เลยทีเดียวครับส่วนการเจอกันของทั้งคู่เมื่อช่วงต้นฤดูกาลครับเป็นลาซิโอที่บุกไปยันเสมอซัมโดเรียได้นะฮะ1-1ขอใช้ว่ายันเสมอนะวันนั้นซัมโดเรียเล่นค่อนข้างดีครับขณะที่สภาพความพร้อมทั้ง2ทีมนะครับทั้งฝั่งทีมเยือนซัมโดเรียครับอันเดรคอนติอิกนาซิโอพูเซโตแล้วก็โคเรกุนเทอร์3ตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วนะฮะก็ยังคงเจ็บอย่างต่อเนื่องครับส่วนทางฝั่งลาซิโอเองฮะตัวหลักอย่างอเลซิโอโรมาโยลี่เจ็บมาประมาณ 2-3 เกมแล้วนะนัดนี้ก็ยังลงสนามไม่ได้นะครับคาดว่าน่าจะเดือนหน้านะถึงจะหายรวมถึงสเตฟานราดูด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วมาเตียซักคายี่กับเปโตรยังต้องรอเช็คฟิตนะครับต้องดูว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าวันนี้11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมครับทางฝั่งเจ้าบ้านลาซิโอของกุซือมาริซิโอซารีจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นอีวานโปรเวเดลเซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะเป็นแพทริกจับคู่กับนิโคโลคาเซเล่แบ็คขวาเป็นอดัมมารูซิชแบ็คซ้ายเป็นเอลเซตฮิซาร์ตรงกลาง 3 ตัวครับเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชดานิโลคาตาดีแล้วก็ลุยส์อัลบาโตส่วน 3 เกมรุกจะเป็นเปโดรชิโรอิโมบิเล่แล้วก็ฟิลิเป้แอนเดอร์สันนะครับก็ถือว่า full team นะขณะที่ทีมเยือนซามโดเรียครับวันนี้กุนซือเดยันสตันโควิชนะฮะโอ้โหนี่ผมดูตั้งแต่เล่นให้อินเตอร์เลยนะกองกลางเซิร์ฟรายนี้เก่งมากจะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเอมิลออเดเร่เซนเตอร์ฮาล์ฟ3ตัวครับเป็นเจสันมูริโลบรัมไนติงแล้วก็บรูโน่อามิโอเน่แผงกลาง4ตัวครับฝั่งขวาเป็นเมดี้เลริสฝั่งซ้ายเป็นโตมาโซออเกโลตรงกลางคู่ครับเป็นแฮร์รี่วิงจับคู่กับมิเชลคุยซองกลางลูก playmaker จะเป็นฟิลิปดูริซิชแล้วก็คู่หน้าจะเป็นแซมแลมเมอร์จับคู่กับมาโนโลกับเบียดินี่นะฮะก็ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ใช้มาอย่างต่อเนื่องนะฮะและผลงานก็ไม่ดีอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันครับคือลาซิโอต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยหลังๆเกมในบ้านอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมเริ่มมีสะดุดให้เห็นบ้างนะมีแพ้ด้วยแต่ก็เป็นการแพ้อตาลันต้านะครับทีมใหญ่ๆแต่ถ้าเกิดพวกเขาเจอทีมที่เป็นรองมากกว่าเมื่อไหร่ส่วนมากมักจะเก็บ3คะแนนได้อยู่เสมอนะฮะอยู่ที่ว่าจะยิงเฉือนๆหรือว่าจะชนะขาดเท่านั้นเองซึ่งกลับกันครับซามโดเรียเล่นเกมเยือนเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยชนะนัดเดียวนะครับและที่ซ้ำร้ายกว่านั้น4นัดหลังสุดเนี่ยในการเล่นเกมเยือนพวกเขาแพ้ไปซะ3แล้วก็เสมอเป็นแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะฮะคือฤดูกาลนี้เนี่ยซามโดเรียอาจจะมีผลงานเกมเยือนที่ดีกว่าเกมในบ้านนะคือถ้าพูดถึงเกมเหย้าซามโดเรียนี่คือแย่สุดเลยครับบ๊วยของลีกเลยส่วนเกมเยือนเนี่ยพวกเขาเป็นอันดับ17ของลีกแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่มันยังแย่อยู่นะขณะที่ลาซิโอเนี่ยเกมเหย้าดีเป็นอันดับ7ของลีกครับเกมเยือนก็ดีเป็นอันดับ4ของลีกก็โดยรวมก็เกมเยือนลาซิโอก็ดูดีกว่าเกมเหย้าอีกเช่นกันครับจุดอ่อนของซามโดเรียฤดูกาลนี้คือเกมรุกครับพวกเขายิงได้เพียงแค่11ประตูเท่านั้นฮะใน23เกมที่ค่าเฉลี่ยการยิงนัดหนึ่งยังไม่ถึงครึ่งลูกด้วยซ้ำไปฟังดูแปลกๆไหมแล้วค่าเฉลี่ยการเสียประตูของลาซิโอในบ้านของพวกเขาเองครับ12นัดเนี่ยเสีย12ลูกก็ตกนัดละ1ลูกถูกไหมก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างเหนียวแน่นประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมตีไว้ก่อนเลยว่านัดเนี้ยซามโดเรียเจาะลาซิโอไม่เข้าอ่ะผมพูดก่อนเลยแต่ว่าลาซิโอจะเจาะซามโดเรียเข้าหรือเปล่าเนี่ยแล้วจะยิงเกินหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องมาดูกันครับอัตราต่อรองคู่นี้นะฮะลาซิโอเปิดมาต่อลูกควบลูกครึ่งถือว่าเป็นเรทวัดใจมากๆนะครับคือส่วนใหญ่คงมองว่าชนะแน่ๆแหละแต่ลูก2จะมาหรือเปล่าเท่านั้นเองอันนี้ผมแอบกังวลเล็กๆนะแต่ถึงที่สุดครับคือซามโดเรียเองเนี่ยแหมฤดูกาลนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วบุกมาที่สนามของลาซิโอด้วยผมว่าไม่น่ารอดนะ 2-0 แล้วกันอ่ะผมมองยังไงครับคู่นี้ให้ไป2บินนะครับเน้นไปที่สกอร์ต่ำไปก่อนเลยนะฮะอยู่สกอร์ต่ำ1บินแล้วก็ตามด้วยต่อลาซิโอราคาต่อลูกควบลูกครึ่งครับ คู่สุดท้ายครับเตะเวลาตี 3ตรงฮะดึกสุดเลยไปที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนบียาร์เรอัลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่นะครับช่วงหลังๆบียาร์เรอัลเนี่ยทำแต้มหล่นไปเยอะนะฮะอันดับเริ่มรูดแล้วนะ22 เกมครับชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 9 ยิง 24 เสีย 22 ประตูได้เสียบวก 2 มี 31 คะแนนนะครับแต่ถ้าจะลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะเอาเป็นถ้วยเล็กสุดอย่างยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยถือว่ามีลุ้นนะครับเพราะว่าพวกเขาห่างจากราโยทีมอันดับ 6 เพียง 3 คะแนนเท่านั้นแถมแข่งน้อยกว่า 1 นัดอีกด้วยนะฮะขณะที่เกตาเฟ่ครับฤดูกาลนี้ต้องมาดิ้นรนอยู่ล่างๆตารางนะครับ22 นัดชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ 10 ยิง 19 เสีย 28 ประตูได้เสียติดลบ 9 ครับมี 22 คะแนนอยู่อันดับ 18 แต่คะแนนเนี่ยห่างจากบาเลนเซียทีมอันดับ 17 เพียงคะแนนเดียวเท่านั้นนะฮะถือว่ายังมีโอกาสรอดอยู่นะคือบอกเลยว่ามีเอลเช่ทีมเดียวที่ผมบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนนะครับนอกนั้นอัลเมเรียเกตาเฟ่ยังมีลุ้นกันอยู่ทั้งสิ้นนะฮะยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยฟอร์มของเกตาเฟ่ค่อยๆดีขึ้นด้วยนะ3นัดหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายนะครับเสมอ2แล้วก็ชนะในนัดล่าสุดนะฮะเปิดบ้านชนะบาเลนเซียไปได้1-0 แล้วพวกเกมที่พวกเขาแพ้เนี่ยทุกนัดเลยนะย้อนหลังกลับไปคุณลองไปย้อนสถิติดูนะฮะ8นัดหลังสุดนะ พวกเขาเนี่ยแพ้ไป5เสมอ2ชนะ1นะครับแต่ไอเกมที่แพ้ทั้ง5เกมไม่มีเกมไหนเลยครับที่แพ้ได้ผลต่างสกอร์เกินกว่า1ลูกนะคือแพ้เฉือนอะแพ้ 1-2 แพ้ 2-3 แพ้ 0-1 อะไรแบบเนี้ยถือว่าเกตาเฟ่เนี่ยเป็นทีมที่เหนียวแน่นทีมหนึ่งนะครับแต่ว่า อาจจะไม่ได้ผลสกอร์ที่ถูกใจสักเท่าไหร่พวกเขาแพ้แบบแพ้ขาดน้อยมากๆฮะแพ้ที่แบบกระจุยกระจายจริงๆเลยนะล่าสุดเลยครับคือนู่นตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยฮะที่บุกไปเยือนบาเลนเซียนะฮะแล้วก็โดนถล่มมา1-5 นี่ตั้งแต่ matchday 4นะตั้งแต่วันที่5กันยายนปีที่แล้วครับ ถือว่าเป็นทีมที่เหนียวแน่นนะผมชอบนะทีมแบบนี้ทีมทำเงินเลยผมบอกเลยส่วนฝั่งบียาร์เรอัลครับอย่างที่บอกไปว่าช่วงหลังฟอร์มรูดมหาราชนะ4นัดหลังสุดแพ้รวดนะครับเสียประตูง่ายซะเหลือเกินล่าสุดนี่บุกไปเยือนมายอร์กาโดนถล่มไปเละเทะฮะ2-4 ถอยหลังกลับไปแพ้บาซ่าคาบ้าน 0-1 ครับผมและที่หนักกว่านั้นครับคือพวกเขาเนี่ยมีบุกไปแพ้เอลเช่ทีมบวยฮะ1-3 โอ้โหแพ้ใครไม่แพ้แพ้เอลเช่นะ2เกมหลังสุดในบ้านของบียาร์เรอัลก็แพ้รวดนะครับต่อบาร์เซโลนาแล้วก็ราโยบาเยกาโนด้วยสกอร์0-1 5 เกมในบ้านหลังสุดคือชนะ2แล้วก็แพ้3นะครับขณะที่เกตาเฟ่เองก็ไม่น้อยหน้านะฮะคือเกมเหย้าใช้ได้ครับแต่เกมเยือนก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะพวกเขาเนี่ยแพ้3เสมอ1นะฮะใน4เกมหลังสุดเกมเยือนนะนี่พูดถึงเกมเยือนนะแต่ล่าสุดผลงานใช้ได้ครับบุกมายันแอตมาดริดได้1-1 ส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้นะครับเริ่มจากทางฝั่งทีมเยือนก่อนเลยนะฮะไม่มีเลยครับ สั้นๆเลยฮะไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลยครับแม้แต่ตัวเดียวขณะที่ทางฝั่งเจ้าบ้านบียาร์เรอัลครับขาดแน่ๆตัวหนึ่งฮะคือมานูตริเกรอสนะฮะเจ้าตัวโดนใบแดงในนัดที่แพ้มายอร์ก้ามาล่าสุดนะครับโจนี่โลเซลโซก็ยังเจ็บอยู่เช่นกันครับรวมถึงฟรานซิสกอกโกแลงแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันอีกด้วยขณะที่ฟิลิปยอร์เกนเซนกับเคราร์ดโมเรโนยังต้องรอเช็คฟิตนะครับต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งวันนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านบียาร์เรอัลของกุนซือกีเก้เซเตียนจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นเปเป้เรน่าครับยังไม่เลิกเล่นนะเซนเตอร์ฮาฟครับหนักกว่านี้อีกครับราอูลอาบิโอนฮะจับคู่กับพอตอเรสนี่ทีมลงทุนแก่นะแบ็คขวาเป็นฮวนฟอยแบ็คซ้ายเป็นอัลเบโตโมเรโนครับ3กองกลางจะเป็นอเลฮันโดรบาเอนาเอเตนคาปูแล้วก็ดานี่ปาเรโคส่วนสามประสานเกมรุกครับจะเป็นซามูเอลชุกบูเอเซ่โฮเซ่ลุยส์โมราเลสแล้วก็เยเรมี่ปินโยนะครับค่าเฉลี่ยทั้งทีมเนี่ยอยู่ที่30 ปีนะ บียาร์เรอัลเนี่ยส่วนฝั่งทีมเยือนเกตาเฟ่ครับผมกุนซือกีเก้ซันเชสฟอเรสจะมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นดาวิดโซเรียเซนเตอร์ฮาฟครับเป็นโอมาอัลเดเรเต้จับคู่กับโดมิงกอสดูอาเต้แบ็คขวาเป็นเจเน่แบ็คซ้ายเป็นแกสตันอาวาเรสแผงกลาง4ตัวครับฝั่งขวาเป็นปอตูฝั่งซ้ายเป็นมูเนียเอลฮาดาดีตรงกลางเป็นคาเลสอาเรนยาจับคู่กับมาโรอารัมบารีส่วนคู่หน้านำทัพโดยเออร์เนสอูนาวครับเล่นร่วมกับบอค่ามาโยราวโดยรวมเอาตรงๆนะผมพูดก่อนที่จะดูอะไรทุกอย่างเลยผมชอบเกตาเฟ่ทีมเยือนมากกว่าทั้งกุนซือฮะกิเก้ซันเชสฟอเรสถือว่าไม่ธรรมดาครับสภาพทีมก็พร้อมกว่าอีกด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปพวกเขาเป็นทีมที่เล่นได้เหนียวแน่นฮะกลับกันกับเบียเรลช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะหลวมนะครับผมคือเจอใครก็แพ้นะขนาดเจอทีมเล็กๆก็ยังแพ้เอลเช่ยังชนะได้คิดดูแล้วกันแต่ว่าจุดอ่อนเกตาเฟ่คือเกมเยือนนะครับวันนี้ก็ต้องลุ้นนะฮะว่า ไม่ชนะไม่เป็นไรแต่อย่าแพ้แล้วกันด้วยอัตราต่อรองนะครับแต่ก่อนที่ผมจะเพ่งว่าทีมไหนมีโอกาสชนะมากกว่ากันครับขอชี้ที่สกอร์ต่ำก่อนเลยฮะเพราะว่าดูจากสถิติแล้วเนี่ยการเจอกัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมที่บ้านบียาร์เรอัลนะฮะจบลงด้วยสกอร์ต่ำถึง 4 เกมครับก็คือสกอร์เดียวกัน1-0นะฮะบียาร์เรอัลเอาชนะได้นะครับอีก 1 นัดก็คือเป็นเกตาเฟ่บุกมาเอาชนะได้2-1 โดยรวมครับบียาร์เรอัลเล่นในบ้านยังดูดีกว่าเกตาเฟ่นะฮะวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าบียาร์เรอัลเนี่ยต้องการแต้มหรือเปล่าแต่ผมเดาว่าต้องการแหละเพราะว่าก็ยังมีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่นะแต่เกตาเฟ่เองก็ต้องการแต้มเหมือนกันครับเพื่อที่จะตะกุยหนีการตกชั้นเชื่อว่าวันนี้เกมน่าจะอึดอัดครับเพราะว่าทางฝั่งของบียาร์เรอัลเองเนี่ยกุนซือก็อาจจะกำชับมาว่าต้องเล่นให้มันรัดกุมกว่านี้นะไม่ใช่เสียง่ายครับส่วนเกตาเฟ่แน่นอนครับพวกเขาเป็นเกมเยือนนะฮะก็ต้องเล่นแบบตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับชัวร์ๆนะครับคู่นี้เนี่ยสกอร์ต่ำก่อนเลย1บินนะย้ำนะครับผมส่วนอัตราต่อรองครับบียาร์เรอัลต่อครึ่งควบลูกผมก็ยังมองว่าเจ้าบ้านดูดีกว่านะถึงฟอร์มพวกเขาจะแย่แค่ไหนก็ตามแต่มันก็แย่อยู่ช่วงนึงอ่ะถึงที่สุดผมว่าน่าจะกลับมาได้นะทีมระดับบียาร์เรอัลนะฮะวันนี้น่าจะเฉือนๆ 1-0 อะไรแบบนี้นะครับเกตาเฟ่เหนียวแน่นจริงแต่น่าจะโดนเฉือนแหละนะเอาวัดใจแล้วกันราคามันต่อมาแพงครึ่งควบลูกแปลกๆแบบนี้อยู่ต่อ บียาร์เรอัลนะครับราคาต่อครึ่งควบลูกแล้วก็เน้นไปที่สกอร์ต่ำนะครับ และเช่นเคยครับช่วงท้ายคลิปมาสรุปทัศนะของผมในวันจันทร์กันนะฮะย้ำนะวันนี้เบาๆนะครับผมแต่ถ้าใครอยากหนักก็ไปไลน์แอดนะไปถามมาได้นะฮะส่วนตัวเดี๋ยวผมบอกให้นะครับ3คู่5บินนะครับผมคู่แรกฮะอยู่รองเวโรนาราคาปอปอคู่ที่2ครับอยู่ต่อลาซิโอราคาลูกควบลูกครึ่งและเน้นไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ที่3ครับผมอันนี้เน้นสกอร์ต่ำเลยเบียเรอัลนะฮะผมเน้นสกอร์ต่ำไปก่อนครับแล้วก็พ่วงด้วยต่อเบียเรอัลเบาๆที่ครึ่งควบลูกนะครับ3คู่5บินฝากไว้เท่านี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผลงานเป็นยังไงวันอังคารกับพุธนี้ไม่มีฟุตบอลยุโรปเตะนะครับแต่จะมีฟุตบอลลีกนะช่วงกลางสัปดาห์เตะวันละ2คู่รอติดตามครับผมทำคลิปทุกวันแน่นอนอังคารพุธนะฮะพฤหัสอาจจะพักวันหนึ่งนะไม่มีฟุตบอลเตะนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับไลน์แอดบอล88นะใครที่อยากเป็นนักลงทุนนะครับผมแล้วก็อยากจะได้ทัศนะดีๆจากผมเน้นๆวันละคู่วันละตัวนะครับผมบอกเลยว่าผมเน้นสุดๆครับผมแอดมาได้ครับเจอกันในไลน์แอดนะฮะ